ดูนะครับผมพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับรถราคาแสนต้นๆนะครับมันให้มาได้ยังไงเนี่ยไอของแต่งแบบนี้เนี่ยปั๊มเงี้ยจานอย่างเงี้ยและไอจานเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยจะหลุดอยู่แล้วเนี่ยแบบเนี้ยให้มาได้ยังไงกับรถแสนต้นๆ ร้าน SaleBike Rama2จำหน่ายรถบิ๊กไบค์มือ 2 สภาพสวยในราคาย่อมเยา มีบริการรับส่งรถถึงหน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับทางร้านเราง่ายๆนะครับ เพียงแค่ inbox เข้ามาคุยกับทางเพจทางแชทร้านเรานะครับ ยินดีให้บริการยินดีรับสายและให้คำปรึกษาทุกท่านทุกสายครับผม กราบสวัสดีและสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับมิตรรักแฟนรถที่เคารพรักทุกท่านครับ เข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2นะครับซึ่งวันนี้ครับผมยังคงอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวรถต่างๆ ภายในร้านนะครับ คลิปนี้ครับผมเรียกว่าทนกระแสถามหาเข้ามากันไม่ไหวนะครับ เรียกว่าถามกันเข้ามาเยอะมากๆ เป็นที่ต้องการเยอะมากๆนะครับ กับหนุ่มหล่อสายพันธุ์อิตาลีนะครับ เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ครับ อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเจ้าคันนี้เลยครับ Ducati Monster 795 ซึ่งเจ้าคันนี้นะครับผมตัวรถจดทะเบียนในส่วนของตัวปี 2013 มาพร้อมกับระบบเบรกแบบ ABS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวชุดของแต่ง คันนี้บอกได้เลยว่าจัดเต็มกันแน่นอนนะครับ และไฮไลท์สุดๆสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ราคาเปิดจำหน่ายสำหรับตัวรถนะครับ เปิดกันเพียงแค่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงในส่วนของตัวชุดของแต่งต่างๆ มีอะไรมาให้บ้างจัดหนักจัดเต็มขนาดไหนนะครับผมและที่สำคัญนะครับ ในราคาแสนต้นๆเราเปิดกันอยู่ที่เท่าไหร่ ดาวเท่าไหร่และผ่อนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันในคลิปเต็มนะครับผมแต่ก่อนอื่นเช่นเคยครับ หากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับชอบใจถูกใจคลิปการรีวิวของผม ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ทุกการอัปเดตรถใหม่โปรโมชั่นโดนนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน ช่วยกันกด Subscribe นะครับและกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามกันไว้ด้วยนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันครับผม เช่นเคยครับผมก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับไปชมกับรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบเต็มๆนะครับผมตามกฎของทางร้าน SaleBike Rama2 ของเราครับรถทุกคันที่เราพามารีวิวพามาชมกันนะครับต้องขออนุญาตเรียนแจ้งในส่วนของราคาตัวรถและตารางการดาวน์ผ่อนกันก่อนเลยครับผม ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Ducati Monster 795 ปี 2013 ของเราคันนี้นะครับเปิดจำหน่ายในราคาแค่ 139,000 บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 39,000 บาทครับในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ 48 เดือนครับงวดละ 2,988 บาทครับในส่วนของ 60 เดือนนะครับงวดละ 2,631 บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษให้นะครับฟรีค่าดำเนินการครับออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ 39,000 บาทจบทุกขั้นตอนครับ ก็ได้รับชมนะครับและรับฟังในส่วนของราคาตัวรถและตารางการดาวน์ผ่อนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเช่นเคยครับหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบใจหรือถูกใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเช่นเคยยินดีรับสายยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรีวิวตัวรถคันนี้นะครับของเรากันแบบจัดหนักและจัดเต็มกันเลยดีกว่าครับในส่วนอันดับแรกขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมที่เลขไมล์ตัวรถกันนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนะครับผม รอนับปัดเรือนไมล์รันจบสักครู่นะครับในส่วนของเลขไมล์ตัวรถเจ้าคันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 17,000 กิโลครับตัวนี้นะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับสดมากๆระบบไฟตัวรถติดครบรอบคันนะครับในส่วนของเจ้าตัว Ducati Monster 795 ของเราคันนี้นะครับตัวรถจดทะเบียนในส่วนของตัวปี 2013 ตัวนี้นะครับมี ABS มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับในส่วนของระบบเบรกแบบ ABS หน้าหลังตัวนี้ทำงานครบถ้วนและสมบูรณ์นะครับผมนอกจากนี้ครับไล่มาดูที่สีสันตัวรถกันบ้างครับในส่วนของสีสันตัวรถเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วถ้า Ducati นะครับให้หล่อให้เท่ต้องเป็นสีแดงนะครับเจ้าคันนี้มาพร้อมกับสีแดงเดิมโรงงานแท้ทั้งคันนะครับไล่มาเลยตั้งแต่ในส่วนของตัวชุดบังโคลนหน้าตัวถังนะครับรวมถึงในส่วนของตัวข้อเบาะตัวนี้มีมาให้ด้วยนะครับสีตัวรถสวยใสนะครับเรื่องตำหนินะครับมีเพียงแค่รอยขนแมวตามการใช้งานเพียงเล็กน้อยนะครับเรื่องล้มชนอุบัติเหตุหนักเจ้าคันนี้นะครับรับประกันเลยว่าไม่มีมาแน่นอนครับ
SaleBike Rama2
ถัดจากในส่วนของตัวชุดสีสันตัวรถและเลขไมล์กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตครับผมพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมาชมในส่วนของตัวชุดของแต่งของตัวรถกันบ้างดีกว่าว่าเจ้าคันนี้นะครับของแต่งต่างๆของตัวรถให้อะไรมาบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับในส่วนของตัวชุดของแต่งชิ้นแรกขออนุญาตพามาชมที่ด้านหน้าก่อนเลยในส่วนตัวชิลด้านหน้าครับตัวนี้ให้มาเป็นชิลแต่งนะครับผมสีแดงนะครับเข้ากับสีของตัวรถและที่สำคัญนะครับตัดมากับตัวลายคาร์บอนให้มาหล่อๆดุๆนะครับตัวนี้ตรงรุ่นสำหรับ Ducati โดยเฉพาะไล่มาอีกนิดนึงครับผมในส่วนตัวชุดหน้าปัดเรือนไมล์ สังเกตดูนะครับในส่วนของตัวใกล้ๆกันนะครับใกล้ตัวหน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้ที่ให้มาจะเป็นในส่วนของตัวชุดไฟบอกเกียร์ครับซึ่งตัวนี้ตรงรุ่นสำหรับเจ้าตัว Ducati โดยเฉพาะไฟบอกเกียร์บอกละเอียดบอกครบถ้วนกันเลยทีเดียวนะครับผมถัดมาอีกนิดหนึ่งครับผมในส่วนตัวชุดปั๊มบน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวชุดปั๊มเบรกและปั๊มคลัตช์ตัวนี้ให้มาเป็นของแต่งของ Brembo นะครับในส่วนตัวชุดนี้เราจะเห็นอยู่ในตระกูลพวก M 100นะครับผมตัวนี้ให้มาครบๆเป็นกระปุกปั๊มบนแบบรอยนะครับตัวนี้เรียกว่าเบรกนิ่มๆเนียนๆส่วนในส่วนของตัวคลัตช์นะครับตัวนี้ก็ใช้นิ่มๆเนียนๆอีกเช่นกันนะครับ
SaleBike Rama2
ถัดจากในส่วนตัวชุดปั๊มบนครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านมาดูในส่วนของตัวไฮไลท์ของตัวรถกันบ้างดีกว่า ที่เรียกว่าให้มาไม่ธรรมดานะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดปั๊มล่างครับซึ่งเจ้าตัว 795 ของเราคันนี้นะครับปั๊มล่างที่ให้มาเป็นของ Brembo M4 ตรงรุ่นสำหรับ 795 นะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับเป็นงานแท้ 100% นะครับไม่ก๊อปนะครับผมบอกได้เลยว่าเบรกนิ่มๆเนียนๆนะครับนอกจากในส่วนตัวปั๊มแล้ว เพิ่มความอลังการจัดเต็มเข้ามาอีกหนึ่งอย่างจะเป็นในส่วนตัวชุดจานดิสครับซึ่งตัวนี้ให้มาเป็นจานดิสนะครับผมของ Made in USA นะครับผมเป็นจานดิสแบบ floating ตัวนี้จานดิสสวยเต็มๆนะครับผมเห็นสั่นก็แก๊กๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่จานจะหลุดจานจะพังนะครับตัวนี้เป็นจานแต่งไว้ให้ตัวนะครับผมเวลาที่เราเบรกนั่นเองครับนอกจากนี้ถัดจากในส่วนตัวชุดปั๊มหน้าล้อหน้า มาดูในส่วนตัวชุดยางกันบ้างครับสำหรับเจ้ายางนะครับผมคันนี้ให้มาบอกเลยว่ายางใหม่มากๆ ดอกยางเต็มๆหน้ายางไม่แข็ง ตัวยางนะครับผมตัวนี้เป็นของคอซ่านะครับ R93 นะครับดอกเต็มๆเข้าโค้งเนียนๆเอาใบคันนี้ใช้กันได้ยาวๆได้เลยนะครับ
SaleBike Rama2
ถัดจากในส่วนของตัวล้อขึ้นมานะครับผมมาไล่ดูในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์นะครับเพิ่มความสว่างในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเวลากลางคืน หรือฝนตกแสงน้อยๆนะครับเจ้าตัวนี้หมดห่วงแน่นอนเพราะตัวรถนะครับติดตั้งเข้ามานะครับในส่วนของตัวชุดไฟสปอตไลท์แบบคู่นะครับให้มาถึง2ดวงทั้งซ้ายและขวานะครับพร้อมกับขายึด ตัวนี้ขายึดเข้ากับตัวโครงรถแข็งแรงนะครับสปอตไลท์ตัวนี้ติดครบๆมองเห็นชัดเจนนะครับต่อระบบไฟนะครับผ่านฟิวส์เพราะฉะนั้นนะครับหมดปัญหาเรื่องไฟช็อตไฟขาดไฟลัดวงจรได้เลยนะครับนอกจากนี้ครับผมถัดจากในส่วนตัวชุดไฟสปอตไลท์เรามาดูในส่วนตัวชุดเกียร์โยงกันบ้างดีกว่าครับเจ้าคันนี้นะครับให้มาพร้อมกับตัวเกียร์โยงแต่งงาน CNC ครับสีดำดุดุตรงรุ่นนะครับสำหรับ 795 โดยเฉพาะถ้าขี่คันนี้บอกเลยเลยว่าขี่ออก sport racing นิดนึงนะครับเข้าโค้งนะครับส่งตัวรถ smooth กันเลยทีเดียวครับผม ถัดมานะครับจากในส่วนของตัวชุดพักเท้าเกียร์โยงนะครับมาดูนิดนึงใกล้ๆกันนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดปั๊มน้ำมันคลัตช์นะครับผมด้านล่างตัวนี้ให้มาสีแดงเด่นๆแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นของแต่งตรงรุ่นสำหรับ 795 โดยเฉพาะตัวปั๊มตัวนี้นะครับเป็นของ CNC Racing ครับให้มาหล่อๆดุๆใช้งานได้ดีเลยทีเดียว ไล่ขึ้นมาในส่วนตัวชุดด้านบนกันบ้างครับ ในส่วนของตัวชุดเบาะแต่งและครอบเบาะนะครับ ตัวนี้ให้มาหล่อๆครบๆตัวเบาะเป็นเบาะแต่งนะครับผมให้มาเป็นสีดำด้ายแดงนะครับ ออกแนวคาเฟ่ racing นิดนึงนะครับ เรียกว่าเสริมเข้ากับตัวรถบอกได้เลยว่าคันนี้ดุดุดอหล่อนะครับ ขี่มันๆนั่งสบายกันได้เลยนะครับ
SaleBike Rama2
มาไล่ดูนะครับในส่วนของตัวชุดของแต่งด้านท้ายกันบ้างดีกว่าครับ ของแต่งด้านท้ายชิ้นแรกนะครับขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนของตัวชุดท้ายสั้นก่อนเลย ซึ่งตัวนี้ให้มาเป็นท้ายแต่งนะครับแบบยึดป้ายทะเบียนแบบยัดซุ้ม ตัวนี้ให้มาหล่อๆตรงรุ่นสำหรับ 795 ครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวชุดไฟท้ายเจ้าคันนี้ให้มาเป็นไฟท้ายแต่ง LED ตัวนี้นะครับเป็นไฟท้ายของ MD แท้ตรงรุ่นสำหรับ 795 โดยเฉพาะเลยนะครับไล่ลงมาอีกนิดนึงครับในส่วนของตัวท่อครับซึ่งคันนี้ผมบอกได้เลยว่าขี่มันๆลั่นๆอลังการกันแน่นอนนะครับเพราะตัวท่อที่ให้มาเป็นตัวท่อแต่งนะครับผมทรง SC Project ให้มาถึงคู่นะครับผมทั้งซ้ายและขวาบอกเลยว่าเสียงโหดขี่กันสะเทือนเร้าใจกันแน่นอนนะครับผมก็ไล่ดูรายละเอียดตัวรถกันไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับไปชมกับคลิปการสตาร์ทรถการ test ระบบไฟและที่สำคัญนะครับไปฟังเสียงท่อกันนะครับว่ามันจะขี่รั่นมันเร้าใจกันขนาดไหนนะครับผม
ครับผมตอนนี้ก็อยู่ข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ มาชมกับคลิปการสตาร์ทรถการ test ระบบไฟและที่สำคัญนะครับ มาฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Ducati Monster 795 ของเราคันนี้กันเลย อันดับแรกเดี๋ยวเราไปเปิดกุญแจนะครับ test ในส่วนตัวระบบไฟตัวรถกันก่อนเลยครับ ขออนุญาตเปิดกุญแจนะครับ รอนะปัดเรือนไมล์ run จบสักครู่นะครับ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้นะครับไม่มีโค้ดอะไรขึ้นเตือนนะครับ ABS นะครับเมื่อไหลออกตัวไปตัวนี้จะดับปกตินะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกดสตาร์ทให้ดูนิดนึงครับ
ตัวนี้นะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับระบบไฟตัวรถใช้ได้ครบไฟสูงไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับตัวนี้ทำงานครบถ้วนสมบูรณ์ตัวสปอตไลท์นะครับจะมีสวิตช์อยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับกดเข้าไปตัวนี้คือเปิดสปอตไลท์เรียบร้อยไปวนดูรอบคันกันบ้างครับ มาดูที่ด้านหน้ากันนิดนึงครับด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับเปิดไฟเลี้ยวฝั่งขวาไว้ให้ดูนะครับ ติดครบนะครับไฟสูงไฟต่ำไฟสปอตไลท์ตัวนี้ครบๆนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างครับ ตัวนี้นะครับเครื่องเงียบนะครับผมนิ่งๆไม่มีสวิงนะครับ จบเลย ตัวท่อไม่ต้องพูดถึงครับคันนี้เสียงโหดมากๆเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนิดนึงนะครับ ลั่นๆนะครับคันนี้เร้าใจเลยด้านหลังนะครับไฟท้ายแต่ง MD นะครับตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วย ชุดด้านล่างท้ายสั้นมีไฟสองป้ายครบครับ ชุดยางโซ่สเตอร์คันนี้ยาวนะครับเพราะฉะนั้นเอาไปใช้งานอย่างเดียวกันได้เลย สีสันตัวรถสวยงามนะครับ
แล้วก็ลืมแจ้งไปนะครับ ในส่วนของตัวชุดประกับแต่งนะครับ ตัวนี้ประกับคันเร่งให้มาเป็นของโดมิโนนะครับ ปิดติดมือครับ ใช้งานดีเลยทีเดียวครับ สนใจยังไงนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีรับสาย ยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถนะครับผม เย้ตอนนี้ดับเครื่องยนต์นะครับ ปิดระบบไฟนิดนึง off run นะครับ ปกติครับคันนี้
ครับผมก็จบลงไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Ducati Monster 795 ปี 2013 ของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับชุดของแต่งต่างๆ รวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน สามารถกดดูเพิ่มเติมที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามกันไว้ด้วยว่าคลิปหน้า ผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถรุ่นอะไรนะครับและยังมีโปรโมชั่นอะไรมานำเสนอกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ